สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นทำเมนู ทอดหมูแบบกรอบนะคะทอดกระดูกหมูนะคะ ตอนนี้ใส่น้ำมันเรียบร้อยเลยนะคะ นี่คือแป้งนะคะนุ่นใส่แป้งคุกกี้ก็ไข่ไก่ฟองนึงนะคะ แล้วก็ตีให้มันเข้ากันนะคะผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนหมูนุ่นหมักไว้แล้วนะคะใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฟาเกียผงรสตีนิดนึงนะคะถ้าเราจะกินชูรสก็ใส่ชูรสเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะวันหมักเอาไว้สักยี่สิบนาทีแล้วนะคะตอนนี้นุ่นใส่แป้งแล้วนะคะผสมกัน ไม่มีถุงมือนะคะเอาถุงนี้มาขยำนะคะ พูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ วันนี้ใส่ไข่ไก่นะคะ ใส่แค่ฟองเดียวนะคะ พอแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่หมูแล้วนะคะ น้ำมันใส่ไว้เยอะทอดทีเดียวเลยก็ได้นะคะ ที่จริงสุกแล้วนะคะ รอให้มันกรอบนิดหน่อยนะคะ กรอบมากเลยนะคะ สีก็สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ น่ารับประทานไหมคะ สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ สีก็สวยมากเลยนะคะ สีน่ากินมาก อันนี้แกงส้มนะคะ แกงส้มหมูทอดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ มาเป็นเป็นแกงเหลืองนะคะ เมื่อของเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้ วันนี้เมนูสองอย่าง แล้วก็หมูทอดหนึ่งอย่างนะคะ เมนูเช้านะคะ ใส่จานนะคะ ความกรอบของหมูนะคะ เสียงคลิกๆๆพอใส่จานเสียงมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ว่าหมูกรอบมากเลยนะคะ ไม่ได้ใส่หอมแดงใส่กระเทียมนะคะ นี่นะ ทำอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะนี่ทอดหมูก็เสร็จแล้วนะคะฝากช่องด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย